ปีหน้าคือมันมีไฟ มันเป็นบั้งไฟพญานาค มัน จากข้างล่างเนี่ยมันผุดขึ้นไปหายไป ผู้หญิงจะลงสมัคร พอลงสมัครขึ้นมาปั๊บหายไปเลย คือเบื่อ มันจะวุ่นวายอ่ะ มันจะระยะสั้น คงว่าอยู่มันได้ไม่นาน เหมือนบั้งไฟพญานาค
ซึ่งมันก็จะเหมือนกับที่ผ่านมา
หนักกว่านะหายไปเลย เขาจะเบื่อไปเลย พอมันมันอยู่ข้างล่างมันบุ้ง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 ขึ้นมาหายไปเลย เพราะฉะนั้น
แล้วแล้ว
ผู้หญิงเก่งๆหายไปเยอะ
ทิศทาง ประประเทศไทยเราจะเป็นยังไงครับ
ประเทศไทยปีหน้าก็ดีขึ้นนะครับ เพราะว่ามังกรไม้มันกำเนิดไฟอ่ะมีผลงาน นะครับ
มีผลงานแปลว่า
แบบว่าทำอะไรก็เจริญ ใช้ได้อะมีคนมาแก้ไข เพราะมันผ่านปีที่ มีปัญหาไปแล้วพอประเทศไทยผูกไว้ เกิดปีขาน มันปีมะเสงมันวุ่นวายไป มันต้องมีเรื่องวุ่นวาย ปีหน้ามันเกี่ยวซื้อขายที่ดินมันดี อะไรที่เกี่ยวกับดินเนี่ยดี ครับก่อสร้างอะไรพวกนี้ดี นะครับ
ทอง
ทองไม่ดีครับ
มันมันจะสุดแค่นี้จริงๆใช่ไหมครับ
ครับเพราะไฟมันเผาทองอ่ะจะดีได้ไง ใช่ไหมครับ
สองสาม
ความรู้ ให้ความรู้ เพราะไฟเนี่ยมันความรู้
ครับ
นะครับ
อาจารย์ครูอย่างนี้เหรอครับ
ครูเลยครับ มันความรู้มันไฟมันเกี่ยวกับ เอ่อ เอ ไอ อะไรพวกนี้ดี
อืม ออนไลน์ครับออนไลน์เป็นยังไงอาชีพออนไลน์
อาชีพออนไลน์เขายังไปได้อยู่แล้วเพราะมันไฟ ใช่ไหมครับ ไฟและความรู้
ครับ
เขาเรื่อยๆ
สุดท้ายแล้วอากงอยากจะเตือนอยากจะแนะนำอะไรใครในลัคนาราศีไหนที่ต้องกังวลมากๆในปีหน้าไหมครับ
คือปีหนู ไม่ต้องกังวลมากมันอาจจะเกี่ยวกับ การปรับเปลี่ยนหรือ แล้ว ช่วงถ้า เกิดปีหนูเนี่ยมันต้องระวังเรื่องผู้ใหญ่ นะครับ ไม่ต้องไปกังวลมาก ถ้าถ้าอยู่ฐานเดือนเดือนธันวาเนี่ยก็ให้ระวังเรื่องหัวใจ นะครับ แล้วถ้าอยู่ฐานวันเกิดเนี่ย ให้ระวังเรื่องคู่ครอง ถ้าฐานยามเกิดนี่มีการเดินทางเปลี่ยนที่ หรือบุตรหลาน
ปีหน้าปีไหนดีที่สุดสำหรับอากง
ปีหน้ามันก็ต้อง เอ่อ ปีเถาะ ปีเถาะเนี่ยมันจะโอ้ยใครๆก็ ลุมมาหลงรักนะ จะมีเสน่ห์จะอะไรพวกนี้เยอะแยะ ก็เตรียมตัวได้
ครับ